สนับสนุนช่วงที่ 3 โดย ร้านอาหารมิลเลียนไทย ซานฟรานซิสโก
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงเบรกที่3นั่นเองค่ะอ้าวทำไมคุณลิสาเปลี่ยนไปคะเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ค่ะดิฉันเองค่ะอินทิรานะคะ
อ๋อคุณอินทิรานะคะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ยินดีที่รู้จักเช่นกันนะคะคุณเฟิร์สนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะเราก็เพิ่งเจอกัน
เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ
ในวันนี้ดีใจค่ะ
คุณผู้ชมทางบ้านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมตัวพิธีกรเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจริงๆแล้วนะคะเราก็ต่อไปนี้เนี่ยจะเจอเรา3คนนะคะ
ใช่ค่ะ
จะสลับสับเปลี่ยนกันไปในแต่ละช่วงนะคะในแต่ละวันนั่นเองนะคะ
ท่านผู้ชมจะได้ไม่เบื่อหน้าเราไปซะก่อนเนาะคะ
ใช่เพื่อสร้างสีสันค่ะให้กับรายการของเรานั่นเองนะคะแต่ว่าเนื้อหาหรือว่าข่าวเนี่ยก็ยังแน่นปึกเหมือนเดิมนะ
แน่นอนอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็
ก็อย่างที่บอกนะว่าสีสันเพิ่มขึ้นวันนี้เลยใส่สีสดใสสวยงามมาเลย
น่ะต้อนรับวันวาเลนไทน์ไงคะวันแห่งความรักนะคะสีสันสีบานเย็นเลยนะคะ
นะนะนะโอ้โห นะ วันนี้เดี๋ยวเราก็มีพูดเรื่องวันวาเลนไทน์ด้วยแต่ในช่วงที่ 4นะคะมาช่วงแรกกันก่อนเลยดีกว่า
ใช่ เป็นช่วงเกี่ยวกับการบันเทิงบ้างเป็นช่วงที่หลายๆคนก็
เกิดอะไรขึ้น
แบบรอฟังกันอยู่นะ
ใช่แล้วจะบอกว่าหนุ่มคนนี้เป็นขวัญใจเลยนะ
แบบซุบซิบซุบซิบนะคะ มาริโอเมาเลอร์นะคะก็ขวัญใจดิฉันเช่นกันนะคะตอนนี้
<laughs> ใช่ค่ะ
อาจ คุณเฟิร์สอาจจะดีใจเล็กๆเพราะว่าตอนนี้เขาได้ข่าวว่ากำลังจะเลิกลากับ
ทำไมอ่ะ อุ๊ยจริงเปล่า
แฟนสาวเขาคุณกุ๊บกิ๊บนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าข้อเท็จจริงเป็นเช่นไรนะคะเพราะว่า
โอ้โห อือฮึ
ทางทีมงานนะคะได้ไปสัมภาษณ์คุณกุ๊บกิ๊บนะคะที่
ค่ะ เห็นในภาพดูสิร้องไห้ด้วยอ่ะ
ใช
แสดงว่าเขาต้องเสียใจมากเพราะว่าได้ยินว่าเนี่ยคบกันมาตั้งแต่ป.1
่ เสียใจมากๆเลย
โอ้โห
ตอนนี้ก็รวม 7ปีแล้วนะคะ
ยันตอนนี้ ใช่แล้วค่ะ7ปีเลยทีเดียวคุณผู้ชม
แต่เขากลับให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆแล้วไม่ได้เลิกกันค่ะ
ยาวนาน
แต่ว่าตอนนี้ขอเหมือนกับว่าขอพักไว้ก่อน
แล้วเป็นไรล่ะ พัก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 
ตอนนี้ไม่ได้เลิกกันก็ยังคุยกันเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าก็ไม่
จ้ะ เบรกเวลาไว้ก่อนนะ
ได้มีอะไรพัฒนาไปมากขึ้น
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะแต่เห็นมาหลายคู่แล้วนะเพราะว่าหลายๆคู่เนี่ยคุณอินทิราก็อย่างเงี้ยคบกันก่อนเข้าวงการเสร็จแล้วก็เลิกลากันนะคะพอนักข่าวถามไปมีเรื่องราวของมือที่3หรือเปล่าก็ตอบว่าไม่มี
ไม่มีค่ะรายนี้ก็เช่นกันก็ยืนยันมาว่ามือที่3ไม่มีแน่นอนแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็บอกว่า7ปีอาถรรพ์หรือเปล่าก็ไม่ใช่นะคะเขาก็ปฏิเสธมาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะช่วงระยะเวลาในตอนนี้อายุเราเท่านี้
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
เหมือนจบการศึกษาพอดีเนี่ยก็ จะต้องมีหน้าที่การงานที่ต้องทำภาระต่างคนต่างจะต้องมี
ไม่ ใช่ สังคมก็เปลี่ยนไปแล้วเขาก็บอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมนะพูดถึงนะข่าวเนี้ยเป็นข่าวที่แบบว่ารับวาเลนไทน์เลยนะที่เศร้า
อะไรต้องเปลี่ยนไป แต่เป็นข่าวเศร้าจังเลยนะคะแต่ยังไงพวกเราก็
นะทั้งคู่เลยเพราะจริงๆวันวาเลนไทน์เนี่ยน่าจะได้ยินข่าวที่แบบว่านะ กุ๊กกิ๊กหวานแหววแต่ว่านะมาต้อนรับด้วยข่าวที่เศร้าๆนะคะ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหวานแหววนะคะ ข่าวเศร้าๆนะคะแต่ยังไงเราสองคนนะคะอินทิราแล้วก็
เป็นกำลังใจให้
คุณเฟิร์สเป็นกำลังใจให้นะคะแต่เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่มีอะไรกุ๊กกิ๊กมาฝากเดี๋ยวข่าวต่อไปนะคะเป็นข่าวคุณมอสกับว่าที่เจ้าสาวคุณเกมนะคะ
ค่ะนะคะ ทำไมล่ะ อันนี้ก็ต้อนรับ
กำลังจะจูงมือ
วาเลนไทน์เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะกำลังจะจูงมือประตูเข้าวิวาห์ด้วยกันเร็วๆนี้นะคะใน
ค่ะ
วันที่3เมษายนนะคะโดยการจะมีวันมั่นที่
ค่ะ นี่
30 มีนาคม
คู่นี้ได้ดูหรือเปล่าเคยได้ชมนะเขาขอการแต่งงานนะน่ารักมากเลย
เป็นยังไงบ้างคะดิฉันพลาดได้อย่างไรเนี่ย
พลาดเพราะเขาเนี่ยขอผู้หญิงเนี่ยโดยการปิดโรงหนังเลยนะ
โอ
เข้าไป้ในโรงหนังกัน2 ต่อ 2ค่ะแล้วก็นั่งนะแล้วก็ตัวผู้หญิงเนี่ยไม่รู้มาก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมว่า
ย
ตัวมอสเนี่ยคุณมอสเนี่ยนะคะจะขอคุณเกมแต่งงานนะคะนึกว่าไปดูหนังกันธรรมดานะก็ไปนั่งดูค่ะ
โอ้ย ปิดโรงหนังเลยใช่ไหมคะแสดงว่าในนั้นก็ไม่มีใครเลย
ปิดโรงหนังเลยค่ะ ไม่มีใครเลย
โอ้ยโรแมนติกสุด
แต่ว่าเขาไม่ได้บอกนะเขาไม่ได้บอกนะแต่เขาเตรียมกับผู้กำกับของเขาไว้นะคะตัวผู้จัดการไว้นะคะก็สร้างหนังขึ้นมาเรื่องนึงค่ะแล้วเรื่องนั้นเนี่ยคุณมอสเป็นพระเอก
ๆค่ะ โอ
นะแล้วคุณเกมก็เอ๊ะเริ่มสงสัยละภาพฉายมาปุ๊บเป็นภาพนะคะสาวคนนั้นเป็นเบลอๆขึ้นมาค่ะเบลอๆเสร็จเป็นภาพคุณเกมค่ะ
้ เป็นภาพคุณเกณฑ์นั่นเองเป็นนางเอกในเรื่องนั้น
ใช่เป็นภาพคุณเกมเป็นนางเอกในเรื่องนั้นค่ะแล้วก็คุณมอสนะคะเขาก็เดินมาจากทางข้างหลังค่ะ
โอ้โห แล้วเป็นยังไงต่อคะตื่นเต้น
แล้วก็ คุณเกมเนี่ยก็นั่งอยู่แล้วก็ตกใจเริ่มรู้ละแล้วก็มีเสียงออกมาว่า ชีวิตนี้เนี่ยเราจะอยู่ร่วมกันไปตลอดได้ไหมโอ้โหเท่านั้นแหละค่ะคุณเกมค่ะ
โอ้โห
ร้องไห้โฮเลยค่ะโอ้โหดิฉันเห็นภาพนั้นแล้วแบบ
โอ้โห
นะ
สุดยอดนี่ขนาดดิฉันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์และไม่ได้เป็นตัวคุณเกมขนลุกเองหัวใจเต้นตุบๆๆๆเลยนะคะเนี่ย
ขนลุก นะ คิ ดดูสิถ้าเกิดเป็นเราล่ะมีผู้ชายแบบนี้มาทำให้ล่ะ
โอ้โห ขอให้เป็นเช่นนั้นนะคะ
ใช่ค่ะเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนนะคะก็คาดหวังไว้นะคะก็อย่างที่บอกค่ะอย่าลืมแล้วกันนะคะว่าเขาก็จะมีงานมั่นแล้วก็งานแต่งนะ
เร็วๆนี้เลยนะคะส่วนเรื่องสินสอดนะคะเขาสัมภาษณ์คุณมอสแล้วคุณมอสก็บอกว่าจะต้องเป็นเขาบอกเขาถามตัวเจ้าสาวแล้วก็ต้องเป็นไปตามความเหมาะสมนะคะก็จะมีทั้งเงินทองแหวนนะคะแล้วก็
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนราคาเขาบอกว่าอุบไว้ก่อนให้ไปดูวันนั้นเลยแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าวันที่แต่งเนี่ยนะคะก็จะมั่นกันที่30นะคะแล้วก็แต่งกันวันที่3เมษายนนั่นเองก็ยังไง
แล้วก็ไปลุ้นกันนะคะไปลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นกันยังไงบ้าง
อย่าลุ้นใช่แล้วนะว่า จะเป็นอย่างไรและจะมีน้องยังนะ
นะ ก็
โอเคนะคะก็ยังไงก็ผ่านไปค่ะกับข่าวน่ารักน่ารักนะคะต้อนรับวันวาเลนไทน์นั่นเองค่ะ
นะ ต้อนรับวันวาเลนไทน์นะคะ
แต่อีกหนึ่งข่าว
มาถึงข่าวต่อไปนะคะ
ต่างประเทศบ้าง
ใช่มาข่าวต่างประเทศกันบ้างนะคะกับคุณนิโคลคิดแมนนะคะตอนนี้เธอหลังจากที่เธอได้รู้ว่าเธอได้มีชื่อในผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์นะคะในตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
นักแสดงหญิงยอดเยี่ยมนะคะจากภาพยนตร์เรื่อง Rabbit Hole นะคะเธอก็ได้ปล่อยโฮออกมาเลยนะคะด้วยความปลื้มปิติดีใจมากๆเลยนะคะ
อือฮึค่ะ ค่ะ
ทำให้ลูกสาวของเธอนะคะ ลูกสาวของเธอชื่อ
เห็นบอกตกใจเลยว่า
ซันเดย์อายุ2 ขวบเองก็ตกใจอ้าวคุณแม่ร้องไห้ทำไม
ร้องไห้ทำไมนะคะ
มีอะไรเสียใจเหรอคะ ก็แหมเด็กเนาะ
ก็อย่างที่บอกนะว่า
ก็สงสัย
รางวัลออสการ์นะคะก็เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่เนาะก็เหมือนแบบรางวัลโทรทัศน์ทองคำทองบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เหมือนว่าได้รับรางวัลนี้เนี่ยก็ทรงเกียรติอย่างมากเลยทีเดียวนะคะก็ทำให้ต่นเต้นปล่อยโฮนะด้วยความประทับใจค่ะนะคะ
ทำให้เธอถึงกับปล่อยโฮืร้องไห้เลย ซึ้งมากๆเลยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สาวนิโคลนอกจากจะโชคดีในเรื่องการงานแล้วนะคะยังโชคดีในเรื่องครอบครัวด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะเธอเพิ่งต้อนรับสมาชิกใหม่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
จาก เฟสมาร์กาเร็ตเป็นสมาชิกลูกสาวคนที่2นะคะซึ่งได้เกิดจากการอุ้มบุญของเธอเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี้เอง
ค่ะ ค่ะ
ก็แหมก็
แต่คุณแม่ยังสวยนะ
ทั้ง ยังสวยตลอดเลยค่ะ
ลูกสองก็ยังสวยนะคะยังไงก็ยินดีด้วยละกันกับรางวัลนี้
เขาบอกว่า ใช่ค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้ความรู้สึกของเธอเนี่ยขอขอบคุณมากๆ ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ชีวิตของเธอในตอนนี้นะคะมีความสุขทั้งเรื่องการงานและก็ทั้งครอบครัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ครอบครัวอบอุ่นเลยนะคะ
ค่ะ นะคะก็เป็นข่าวน่ารักน่ารักนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะนะคะมาอีกหนึ่งข่าวนะคะข่าวนี้ค่ะโหเมื่อเบรกที่แล้วเพิ่งพูดไปเรื่องของซูเปอร์โบว์
ก็ดีใจด้วยนะคะ ซูเปอร์โบว์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วแต่รู้ไหมเอ่ยนักร้องนะคะที่ร้องเพลงนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งร้องเพลงชาติเนี่ยคือใคร
ใครคะ
นั่นก็คือคริสติน่าอากิเลร่านั่นเองค่ะ
โอ้โหคนนี้เป็นนักร้องในดวงใจดิฉันคนหนึ่งเลยนะเพลงแต่ละเพลงเธอนี่ฮอตฮอตทั้งนั้น
นางนะ ใช่แล้วแต่ว่า ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าในการร้องเพลงโชว์ในศึกซูเปอร์โบว์ครั้งนี้ค่ะเขาบอกว่านักร้องสาวคริสติน่าอากิเลร่าเนี่ยนะคะร้องผิดค่ะ
อุ๊ย
<laughs> ร้องเพลงชาติผิดค่ะนะคะก็ทำให้นะคะก็หลายๆคนนะคะนักกีฬาเนี่ยหันหน้าเข้ามาเลยค่ะตกใจว่าเอ๊ะ
อะไรกันคะ อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ
เกิดอะไรขึ้นเธอก็บอกมาแล้วว่าก็ออกมาขอโทษนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอตื่นเต้นค่ะแล้วก็เลยทำให้เธอลืมเนื้อนั่นเองนะคะก็จำเนื้อไม่ได้ท่อนหนึ่งนะคะตื่นเต้นเพื่อนๆที่ร่วม เป็นนักร้องเนี่ยนะคะก็ให้กำลังใจนะคะว่าไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ามันก็มีผิดพลาดกันได้นะคะในเรื่องนี้
แหม ก็เป็นงานใหญ่ซะขนาดนี้ถ้าเป็นเราหรือเป็นใครก็ต้องตื่นเต้นเป็นเรื่องธรรมดานะคะ
ใช่
ก็น่าเห็นใจนะคะ
มาถึงอีกข่าวหนึ่งค่ะเป็นอยากจะบอกว่าเป็นคดีช็อกวงการ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะนำมาเป็นภาพยนตร์ค่ะ
อุ๊ยจริงหรือเปล่าคะ
นะคะใช่แล้วเคยได้ยินชื่อนี้ไหมอแมนด้านะคะ
ใช่ดิฉันเคยได้ยินข่าวเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะใช่อแมนด้านี่ก็รู้สึกว่า
หลายปีที่แล้วใช่
ฆาตกรรมใช่ไหมคะเพื่อน
คือจริงๆแล้วเนี่ย
ได้ถูกกล่าวหา
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคดีที่เกิดขึ้นว่าอแมนด้าเนี่ยเป็นนักศึกษานะคะในประเทศอิตาลีนะคะและคราวนี้เนี่ยเขามีแฟนหนุ่มนะคะซึ่งแฟนหนุ่มของเขาเนี่ยค่ะเกิดอยากจะเล่นเกม เขามีว่าไงเคยดู
อุ๊ย เกมอะไรคะ
religion game เหมือนแบบพวกญี่ปุ่นชอบทำมา
ใช่ๆประมาณนั้นใช่ไหม
พวก เคยดูหนังประมาณนั้นไหมก็อย่างนั้นเลยอะค่ะก็คือเขาอยากจะเล่นเซ็กหมู่กัน
อืม โอ
อยากจะเล่นเซ็กหมู่กันก็เลยบังคับเพื่อนนะคะมาร่วมเล่นด้วยแต่ว่าเพื่อนเนี่ยไม่ยอมเล่นค่ะนะคะก็เลยเป็นคดีที่เป็นการฆาตกรรมที่โหดเหี้ยมเลยทีเดียวแล้วคราวนี้เนี่ยผู้กำกับค่ะเขาก็ได้เล็งเห็นว่าอันเนี้ยเป็นอุทาหรณ์ได้นะนำมาสอนได้นะก็เลยหยิบยกค่ะขึ้นมานะคะถูกสร้างเป็นภาพยนตร์นั่นเองนะคะซึ่งภาพยนตร์นี้นะคะก็ได้นะคะรู้สึกว่าจะได้ดาราสาวค่ะดาราสาวเป็นใครคะที่ออกมาเป็นตัวอแมนด้านั่นเอง
้ อืม โอ๊ย ดาราคนนี้สาวสวยเซ็กซี่มากๆเลยนะคะคุณเฮเดนเพเนเทรียสนะคะซึ่งจะได้รับบทนำในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าอย่างผู้กำกับเนี่ยก็ไปสอบถามเขานะคะเขาก็บอกว่ายอมรับว่าไม่มีการติดต่อขออนุญาตจากครอบครัวของอแมนด้านะคะแต่ว่าเขารวบรวมนะคะเรื่องราวนะคะทุกอย่างเนี่ยมาจากการถ่ายทอดนะคะซึ่งจากหลักฐานของศาลแล้วก็จากการถ่ายทอดจากพยานรอบข้างนั่นเองนะคะ
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเจตนาเขาก็ไม่ได้จะเป็นการตอกย้ำกับผู้ต้องหาแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าเป็นการ
ค่ะ
ชี้นำว่าจริงๆบนโลกนี้ก็ยังมีเรื่องราวแบบนี้อยู่
ใช่ค่ะก็เป็นโศกนาฏกรรมนะคะในชีวิตมนุษย์คนหนึ่งค่ะรวมถึงเรื่องความสัมพันธ์นะคะของน็อกซ์เขาบอกของน็อกกับแม่ของเธอด้วยนะคะมากกว่าจะพยายามชี้ว่านะคะคดีนี้ใครเป็นคนผิดกันแน่นั่นเองนะคะซึ่ง เรื่องราวแบบนี้นะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าตัวอแมนด้าน็อกซ์เนี่ยนะคะก็เป็นคนถูกกล่าวหาแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะก็ต้องบอกนะว่ากว่าเขาจะ casting ขึ้นมานะตัวละครเนี่ยที่จะได้คล้ายได้เหมือนกันทุกอย่างนะคะก็ใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียวนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเธอคนนี้แหละค่ะที่นะคล้ายคลึงอแมนด้าที่สุด
ค่ะคุณเฮเดนเพเนเทรียสนะคะ
ใช่ค่ะด้วยความเซ็กซี่ของเธอ
ก็ต้องติดตามผลงานของเธอนะคะว่าจะเป็นเช่นไรนะคะออกมาเร็วๆนี้นะคะ
ใช่ค่ะ แต่จริงๆแล้ว คิดว่าน่าติดตามนะเพราะว่าอย่างที่เคยบอกว่า เรื่องราวหรือภาพยนตร์แบบนี้มาสร้างเนี่ยนะคะใช้มาจากชีวิตจริงเหมือนเรื่องรู้สึกเมืองไทยของเราเรื่อง แอนนาหรืออะไรสักอย่างที่เป็นคุณหมอแล้วฆาตกรรมอะไรแบบนี้
อ๋อใช่ค่ะคุณหมอสักอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ไหม ใช่ค่ะที่เป็นคุณหมอแล้วหมอแล้วก็มาฆาตกรรมผ่าตัดนะคะ
หมอเสริมด้วย อา ใช่ค่ะก็จะได้เป็นอุทาหรณ์ให้คนพวกเรานะคะได้เป็นข้อคิดกันว่าเอ๊ะเรื่องจริงๆเรื่องที่มันโหดร้ายแบบนี้มันจริงมันก็เกิดขึ้นได้จริง
ค่ะ เกิดขึ้นบนโลกนะบนโลกของเราก็ยังมีนะคะ
ใช่คุณพ่อคุณแม่มีลูกมีหลานนะคะก็จะได้เตือนจะได้บอกกล่าวกันได้ว่าถึงแม้อยู่ในวัยเรียนไปโรงเรียนส่งไปเรียนมหาวิทยาลัยไกลๆเนี่ยก็สามารถเป็นอันตรายได้นะคะ
ค่ะ ใช่จริงๆแล้วเนี่ยก็อยู่ที่การเลือกคบเพื่อนด้วยนะ เราก็ต้องศึกษาดูกันให้ดีๆ อย่าเชื่อใจง่าย อย่าไว้ใจคนง่ายนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยภัยเนี่ยนะคะ รอบตัวของเราเนี่ยมีเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เชื่อว่าน่าจะทำเงินได้ดีเลยทีเดียวนะคะ
ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นเช่นไรนะคะ
นะคะโอ้โห วันนี้นะคะ ในช่วงเบรกนี้เนี่ยเราก็มีข่าวบันเทิงเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นข่าวต่างประเทศนะคะ หรือว่าข่าวในบ้านของเราเองนั่นเองค่ะ แต่ช่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต้อนรับวาเลนไทน์กันดีกว่านะ
แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ดิฉันยังมีข่าวการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะ มีที่เด็ด ๆ มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
ใช่แล้วนะคะ แต่ว่าเป็นจังหวัดไหนแล้วก็เดี๋ยวอุบไว้ก่อนช่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ อยากจะไปชมกันแน่ ๆนะคะ
พบกันช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้สักครู่ค่ะ
มิลเลียนไทยซานฟรานซิสโกมาซานฟรานมาเริ่มที่นี่ คนไทยได้ราคาพิเศษค่ะ พักโรงแรม 5 ดาวกลางแหล่งช้อปปิ้ง ถ้าหลงก็โทรมา เรื่องหิวหายห่วง ทั้ง 3 มื้อราคาก็ถูกถูกและรสชาติแบบไทยไทย มาซานฟรานมาเริ่มที่นี่ มิลเลียนไทยนวดหน้าเสร็จแล้วให้จองทัวร์ไปนาป้าต่อเลยไหมคะ
ความนุ่มนวลที่หนักแน่น เบียร์สิงห์
Let your senses fly with the touches of Thai. Thai, smooth as silk.